อยู่ตรงนี้ไงเห็นฉันหรือเปล่า อยู่ในทุกเรื่องราว
โออิชิรสสุดฮิปทริปสุดโอ
คุณตาอยากกินอะไรเป็นพิเศษ ก็บอกป้านอมเขาแล้วกันนะคะ ตาต้องกินอะไรเข้าไปบ้างนะคะ ส่วนเรื่องมูลนิธิศพไร้ญาติ หนูจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อาทิตย์หน้าทนายจะเอาเอกสาร เข้ามาให้ตาตรวจดูอีกที ชื่อมูลนิธิธนรุ่งศิริ ตามนี้เลยนะคะ
วงศกร มูลนิธิ วงศกรธนรุ่งสิริ
คุณตาคะ เรากลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้แล้ว แต่เราทำเวลาที่เหลืออยู่ ให้มันดีได้นะคะ
เราขอโทษอีกทีนะแก เราคงไม่กล้าโผล่หน้าไปให้ตาแกเห็นแล้วแหละ
พวกแกก็นะ ปรึกษากันสักนิดก็ไม่มีอ่ะ
แล้วนี่หน้าบ้านแกติดประกาศรูปฉันปะเนี่ย
เออว่ะที่จริงไอเดียนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน
พี่เมธอยู่ตรงนี้แล้ว
สวัสดีค่ะพี่เมธ
สวัสดีปลายฟ้า
พี่เมธบอกว่าสวัสดี
คุณตาจะจัดตั้งมูลนิธิ เพื่อช่วยเหลือการกุศลให้ศพไร้ญาติ หนูเลยจะมาขอพี่เมธ ที่จริงหนูต้องเรียกว่าลุงใช่ไหมคะ
จัดตั้งมูลนิธิแล้วทำไมต้องขอพี่เมธด้วยล่ะ
เพราะจะใช้ชื่อวงศกรธนรุ่งสิริ เป็นชื่อมูลนิธิ เราเลยต้องมาขออนุญาตเจ้าของชื่อเขาก่อน ที่ผ่านมา ครอบครัวของเราทำผิดกับลุงมาโดยตลอด คุณตาอยากจะใช้โอกาสนี้เพื่อไถ่โทษ แล้วก็ เพื่อบอกให้ทุกคนรู้ว่า ลุงเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเรา และลุงก็มีตัวตน
ขอบคุณนะ
พี่เมธบอกว่าขอบคุณนะ
และมีอย่างหนึ่งที่หนูตั้งใจอยากจะทำให้นะคะ
อะไรอ่ะ
เราอยากจะทำพิธีไหว้เชงเม้งให้ลุงเมธ
อืม
คิดว่าชานมแก้วเดียวจะไถ่โทษเรื่องที่แกหลอกเราได้เหรอ
<laughs> บ้า นี่ซื้อมาให้ไม่ได้มาไถ่โทษซะหน่อย ชานมพุดดิ้งหวานน้อย
รู้ดีเนาะ
ก็แค่จำได้อะว่าแกชอบอะไรไม่ชอบอะไร
แล้วไงอีก
อืม แก ชอบกินวิปครีม
โอ้โหเลอะหมดแล้ว
หืม
เลอะ
มา
นี่
ได้ยัง
ยัง ข้างบนเอ้ยเอ้ยเอ้ยตรงนี้เอ้ยนี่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 
แกชอบบ่นว่าเผ็ด แต่แกก็ชอบกิน
เผ็ดอ่ะ
เขาสั่งเผ็ดขนาดนี้ไม่เผ็ดก็บ้าแล้ว
เฮ้ยแต่มันอร่อยมากเลยนะแกกินปะ
เอาเลย แล้ว แกชอบสีฟ้า
เกินไปแล้วนะเว้ย คิดซิมพวกนี้จากบ้านมาเนี่ย
บ้าไม่ได้คิด แต่ถ้ามันโรแมนติกอ่ะ ก็ช่วยให้คะแนนด้วยนะ
แกเป็นโรงงานผลิตคำคมใช่ไหมเนี่ย คนเป็นเพื่อนกันอะ เปลี่ยนสถานะแล้วมันจะ work จริงเหรอ
ก็ 90% ของคนที่เป็นแฟนกันน่ะ เขาก็พัฒนามาจากความเป็นเพื่อนทั้งนั้นแหละ
สถิติจากไหน
ในเน็ต ใบที่21เหตุเพราะรัก เฝ้าฟูมฟักคนไกลเขาไม่เห็น คำว่ารักเอ่ยปากช่างยากเย็น สิ่งที่เป็น ที่พอดีไม่ดีพอ หากเหลียวลองมองเพียงคนเคียงใกล้ จะเห็นใจดวงโตโอ้ละหนอ ผูกสายใยใจรักพร้อมถักทอ แค่เพียงรอสักวันเธอหันมา หวังคนไกลซึมซาบความซาบซึ้ง ทั้งที่มีใจหนึ่งคะนึงหา ดั่งมีรักโอบกอดตลอดเวลา
อยู่ใกล้ตาใกล้ใจ ยายมองเมิน
อันนี้เราไม่ได้คิดมานะ ไป เรา ขอโอกาสบ้างได้ไหมอ่ะ เราชอบแกจริงๆนะ
ก็รู้ แต่ ถ้าวันหนึ่ง มันไม่ work อะ เรากลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมได้ไหม
งั้นแปลว่าตอนนี้ก็
นั่งยิ้มกดโทรศัพท์คนเดียวก็ได้เหรอ
ไอ้ปิ้นกับปลายฟ้ามันลองคบกันอ่ะ แบบนี้ค่อยรู้สึกผิดน้อยลงหน่อย
ดูจากไหนอ่ะ
นี่ไงใน Facebook
ถ้ามีเรื่องที่ค้างคาใจก็คงเป็นเรื่องที่เราแตะตัวกันไม่ได้สักทีนั่นแหละ
นั่นดิพี่ ทำไมบางทีเราถึง พี่ เรามาลองกันอีกสักครั้งไหม
ไอ้ท่านไอ้ท่าน ไอ้ท่าน ท่าน
กูอยู่นี่
กูว่าแล้วว่ามึงต้องอยู่ที่นี่
มีอะไร มึงตื่นเต้นอะไรเหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอะ
ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงเว้ยเต็มเต็มกูได้มาเต็มเต็ม2 ตัวเต็มเต็มพี่เมธอ่ะพี่เมธอยู่กับมึงปะ
พี่เมธทำไมวะ
กูแทงหวยตามอายุพี่เมธไปตรงๆไม่ต้องกลับ22นี่โอ้โห
22
เออ
22กลับหาพ่อมึงเหรอ
มึงด่าพ่อกูกูก็ไม่โกรธมึงหรอก พี่เมธครับ พี่เมธ ขอบคุณมากนะพี่ ขอบคุณมากนะครับ
พี่เมธอยู่บนเก้าอี้
อยู่นี่เหรอ
เออ
พี่เมธครับ ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับโอ้โหนี่พี่ดูก่อนนี่22 22ขอบคุณมากนะพี่
พี่ดู กอดพี่เมธหน่อย
มึงจะให้กูกอดยังไง ไม่เป็นไรขอบคุณมากนะพี่โอ้โหรักพี่มาก
ตรงไหนพี่
พี่เมธเห็นผมไหมเนี่ย
พรุ่งนี้เธอจะลาฉัน วันเวลาได้พาเธอไป และไม่เคยรู้เลยว่าฉันจะต้องรอไปนานเท่าไร ได้พบกันแค่วันนี้ มีเพียงความเงียบงันในใจ อยากให้เราสองคน ร่วมกันจดจำเวลานี้ไป แววตาที่มองฉันแค่เห็นก็เข้าใจ ว่ามีคำมากมายอยู่ในนั้น ฉันจะจำเธอไปในแบบนี้ จำความ รู้สึกนี้เก็บอยู่ในหัวใจเมื่อยามที่ไกลกัน ฉันจะมองเธอเป็นครั้งสุดท้าย จะจำทุกอย่างไว้ และจะมีหัวใจเก็บไว้ให้เธอคนเดียว ฉันสัญญา ฉันสัญญา
ผมนึกไม่ออกเลยอะพี่ ว่าถ้าพี่ไม่อยู่แล้วอะ ผมจะไปยังไงต่อ
ก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมอย่างที่เคยเป็นไง
ผมชอบแบบที่มีพี่อยู่ด้วยมากกว่านะ
พี่ก็ชอบ จนบางทีพี่ยังแอบเสียดายเลยอะที่ตัวเองอายุสั้น แต่แบบนี้ก็ดีนะ ถ้าไม่งั้นพี่คงเป็นลุงแก่ๆคนนึงอะ แล้วเราคงไม่เจอกัน
เราต้องได้เจอกันสิพี่ ผมเชื่อแบบนั้น ขนาดพี่เป็นผีผมเป็นคนน่ะ เรายังเจอกันได้เลยนะ ถ้าเลือกได้อ่ะ พี่อยากเกิดเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรอ
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ไม่สำคัญหรอกธัน แปลกนะ สู้มาตั้งนานเพื่อหาวิธีไปเกิด แต่พอใกล้เวลาจริงๆ กลับอยากอยู่ต่อให้นานกว่านี้ พี่เสียดายช่วงเวลาที่มี เสียดายความทรงจำของเรา
ผมจะไม่มีวันลืมเลยพี่ ผมสัญญา
ธัน พี่ถามอะไรอย่างนี้ ธันรู้สึกยังไงกับพี่อะ
ผม ว่าไงไป ได้ขอบคุณมาก
มีอะไรหรือเปล่า
ปายบอกว่า หาวันทำพิธีเชงเม้งให้พี่ได้แล้วนะ
เมื่อไหร่อะ
อาทิตย์นี้อะ พี่เมธ ผมมีที่ที่หนึ่งอยากพาพี่ไป
เลือกเย็นแบบสุขภาพ เลือกแอร์ไฮเออร์
เสียดายเวลาเนอะ น่าจะบอกกันให้เร็วกว่านี้
แค่ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ มันก็มีค่ามากเกินพอสำหรับพี่แล้ว